ความผิดทางพินัยคือการกระทำความผิดกฎหมายที่มีโทษปรับสถานเดียวและพิจารณาแล้วว่าไม่ใช่ความผิดที่ส่งผลกระทบรุนแรงต่อสังคมกำหนดให้เป็นความผิดประเภทใหม่เรียกว่าความผิดทางพินัยและปรับเปลี่ยนโทษทางอาญาเป็นการปรับเป็นพินัย ปรับเป็นพินัยจึงเป็นการสั่งให้ผู้กระทำความผิดทางพินัยชำระค่าปรับเป็นพินัยไม่เกินที่กฎหมายกำหนด โดยเริ่มบังคับใช้แล้วตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 พระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัย พุทธศักราช 2565 เป็นการปรับปรุงกฎหมายและกำหนดมาตรการลงโทษให้เหมาะสมกับความผิดและฐานะของผู้กระทำความผิดเพื่อมิให้บุคคลต้องรับโทษหนักเกินสมควรหรือต้องรับภาระในการรับโทษที่มีความเหลื่อมล้ำจากฐานะทางเศรษฐกิจ เนื่องจากกรณีโทษปรับ บางคนอยู่ในฐานะที่ไม่สามารถชำระค่าปรับได้จะถูกกักขังแทนค่าปรับอันกระทบต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อย่างรุนแรง ค่าปรับเป็นพินัยจึงเป็นกฎหมายที่ออกแบบเพื่อนำมาใช้กับความผิดที่ไม่ร้ายแรงเหมาะสมกับลักษณะความผิดลักษณะของผู้กระทำผิดลักษณะของโทษและสถานะทางเศรษฐกิจของผู้กระทำผิด โดยเป็นโทษที่ไม่มีผลกระทบต่อชีวิตหน้าที่การงานและไม่ทำให้เสื่อมเสียประวัติเพราะไม่มีการบันทึกลงในประวัติอาชญากรรมแต่อย่างใดพรบนี้กำหนดหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ กำหนดให้มีโทษปรับเป็นพินัยเป็นโทษอีกประการหนึ่งแยกจากโทษอาญาและโทษทางปกครองถือเป็นกฎหมายกลาง ผู้กระทำผิดต้องชำระค่าปรับเป็นพินัยตามที่กำหนดโดยไม่เกินจำนวนสูงสุดที่กฎหมายนี้ได้กำหนดไว้โดยสามารถกำหนดจำนวนค่าปรับตามความรุนแรงของผลที่เกิดขึ้นจากการกระทำความผิดพฤติกรรมและสภาพแวดล้อมทั้งปวงหรือจะกำหนดให้ทำงานบริการสังคมแทนก็ได้ กำหนดหลักเกณฑ์ในการกำหนดค่าปรับเป็นพินัยมีการกำหนดอัตราค่าปรับโดยคำนึงถึงข้อมูลส่วนบุคคลของผู้กระทำผิด กำหนดอายุความ2 ปีนับตั้งแต่วันกระทำความผิดเว้นแต่กฎหมายจะกำหนดไว้เป็นอย่างอื่น ส่วนระยะเวลาในการบังคับค่าปรับเป็นพินัยคือ5 ปีนับตั้งแต่มีคำสั่งหรือคำพิพากษา เมื่อกฎหมายการปรับเป็นพินัยถูกบังคับใช้จะเกิดผลดีหลายประการ เช่นไม่ถูกบันทึกประวัติอาชญากรรมให้เสียประวัติเสียชื่อเสียงกระทบต่อหน้าที่การงาน มีโทษปรับเพียงอย่างเดียวจึงช่วยลดภาระลดความเหลื่อมล้ำ ค่าปรับสามารถขอผ่อนชำระได้หรือเลือกทำงานบริการสังคมแทนก็ได้ ศาลอาจพิจารณาลดค่าปรับหรือเพียงตักเตือนโดยไม่ต้องปรับก็ได้หากเป็นการทำความผิดเพราะความยากจนโดยศาลจะคำนึงถึงพฤติกรรมการกระทำผิดและสถานะทางเศรษฐกิจด้วยเสมอ แก้ไขปัญหาคดีล้นศาลเพราะคดีเล็กน้อยได้ปรับเป็นพินัยแล้ว คำสั่งปรับเป็นพินัยต้องประกอบด้วย 1. ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับการกระทำความผิด 2. อัตราค่าปรับที่กฎหมายบัญญัติและจำนวนค่าปรับที่เจ้าหน้าที่กำหนด 3. ระยะเวลาในการชำระซึ่งต้องไม่น้อยกว่า 15 วันแต่ไม่เกิน 30 วัน 4. กระบวนการที่จะดำเนินต่อไปหากผู้กระทำความผิดปฏิเสธหรือไม่ชำระค่าปรับ 5. สิทธิในการผ่อนชำระหรือการยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อลดค่าปรับหรือขอทำงานบริการสังคม 6. รายละเอียดอื่นตามที่เห็นสมควรเพื่อให้ผู้กระทำผิดเข้าใจความผิดทางพินัยจะยุติเมื่อชำระค่าปรับหรือทำงานบริการสังคมแทนค่าปรับจนครบถ้วน ความตายของผู้กระทำผิด มีการเปรียบเทียบคดีอาญาโดยชอบ การเปรียบเทียบคดีอาญาถือการลงโทษผู้กระทำผิดสำหรับความผิดที่มีโทษเล็กน้อยด้วยการปรับ เป็นอำนาจของเจ้าพนักงานที่มีอำนาจโดยไม่ต้องนำคดีเข้าสู่ศาล คดีขาดอายุความคือไม่มีคำสั่งปรับหรือฟ้องคดีภายใน2 ปีนับตั้งแต่วันที่กระทำความผิด ผลระยะเวลาบังคับค่าปรับคือภายใน5 ปีนับตั้งแต่มีคำสั่งปรับหรือคำพิพากษาถึงที่สุด ทั้งนี้พระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพุทธศักราช 2565 เป็นกฎหมายที่ให้ความคุ้มครองแก่ประชาชนและเพื่อคงความเป็นธรรมช่วยให้คนไม่มีฐานะต้องติดคุกหรือเป็นหนี้เพียงเพราะจ่ายค่าปรับไม่ได้ สร้างมาตรฐานการปรับที่สอดคล้องกับฐานะและการกระทำความผิดแถมยังลดภาระกระบวนการยุติธรรมทำให้กฎหมายมีประสิทธิภาพและเป็นธรรมมากขึ้น ที่สำคัญคือช่วยลดความเหลื่อมล้ำและนำไปสู่การปฏิรูปกฎหมายให้ตอบสนองประชาชนอย่างแท้จริง